สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
กู้สักษายา
มันมาแล้ว
พี่น้อง สวัสดีครับเบิดมือเลยมัน
เออ
นอนบ่หลับ
เออ นอนบ่หลับอีกแล้วพี่น้องต้องมีซีรีส์เดี๋ยวเดี๋ยวนอนบ่หลับมันต้องมีซีรีส์
ฮะ
โก้ค่ะ โก้ค่ะ
กองยาวสองอันสามอันพุ่นเนาะ
นั่นมันเกงในนั่นเกงใน
กางเกงในหายอีกแล้ว
ท่านว่านอนเมื่อคืนกับโก้ค่ะโก้ค่ะนอนเว้นกับกองเงา
เกงใน ว่ามันใครเรียกไปอ่านผู้ใดหลัก ว่าอ่านผู้ใดหลัก
อยู่ไสเบิด
บักอะไรหลัก
บักน้อย
เป็นยังไง
มึงไปลักของเขาเฮ็ดหยังบักอันนี้มึงคือบ่ซื้อเอาเอง
เจอเกงในแลน
บ่แม่นมันอัน เก็บหนีน้ำท่วมให้มึงติอยู่นี่ มันเก็บหนีน้ำท่วมซอยมึงเหรอวะ
โอ้ยคือเป็นไงเนาะหมดนี่เนาะ
ไงอีหลี
ไงล่ะข่อยยางมากยังไงเนาะหันเนาะเจ้าคิดเบิ่งคันเขาเต้นน่ะเอาใจเจ้าคิดเบิ่งคันเต้นน่ะ น่ะเห็นบ่
เออเออบ่ต้องแต่เต้นดอกย่างอยู่เดี๋ยวนี้ก็
เห็นบ่เช็คเศร้าอันนี้
ไงขึ้นเต็มกระจกแล้วนี่
คือการเช็ควิทยาศาสตร์นี่คือวิทยาศาสตร์เห็นบ่
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
เออมีการพิสูจน์หลักฐานโอ๊ย
คันมันยำพร้อมกันจัก
ลิ้นกูก็พันกัน
50คนอาจจะใหญ่คิดเบิ่ง
เออ อืม
โตอยู่บ้านหลังโตเนาะอ๋อเราเนี่ยมัวที่สิละใช่ป่ะ
เออ
ปากที่หนากันไปน้ำเนื้อมันนี่
เออ เอออีหลี
ไงว่าไงไอ้ใส่ผาจมูกไปได้หมด โอ้ สิได้ปั๊บหน้าดินไม่เต้นเนาะ
ดีเอารถเจนไว้เจนเลยล่ะ
เป็นตึงลึงสิรอเดียว
มึ งมองมันนั่ง เออมันถือหางรถไถพอดี มึงไปหาอัน
นอนบ่หลับ
เมื่อคืนน้ำท่วมรถล้างกัน
นั้นไหม
มาตื่นตอนนั้นสาวนั้นเช็คเศร้า
แมคโคร มันตกมาถมน้ำไป
ดี
ตื่นตอนนั้นสาวนั้นเช็คเศร้าอัน รถแห่อีก
เหลี่ยมตาเว้ย
เจอได้ยินบ่
ฮะ
อุ้ยไหลลงน้ำมาสั่น สาวรถแห่ไหม
ก็ยังว่าฟังเสียงผู้สาวรถแห่ยายแก่เป็นเสียงดีเลยว่ะ
เอา มาสั่งว่า ว่ามันกูก็สิไข้กว่าอยู่ติสัตว์
ไม่เอก
เออเอาไปมามือจะไปซัก
มาตอนนี้มา ไอ้ออกมาก่อนคือหอดก่อนตัวสายก็ตัว
กำลังถามลูกพี่ฮอดไสแล้วกูบ่ทันมาพะล่ะ
เบิ่งสถานการณ์
ลูกพี่เอกแหม
เดี๋ยว
ลูกพี่แหล่ว่ะหัวหน้าแก๊ง
เดี๋ยวอันนี้มันแห้งแล้วก็ใส่มือนี่ก้อนมือมันจะหัวซัก
บ้านอยู่ไกลแล้ว
พอแต่อันนี้เนาะ บ่ได้มานำหมู่ปั๊มน้ำไอ้น้ำมันก็อยู่ ห่างจากหม้องเล่นเนาะ ฮอดเรือนกักเลยคน ลืมถามว่าได้อึ่งบ่ ขี่รถไกลมาเขาเจ้าจับอึ่งเด้
มือคืนเนี่ยมัน
โอ้ยห้องสนั่นปัน
ห้องเขามันเปิดแล้ว
ยังว่า มันตกแห้งมันตกโดนอยู่แหม เขาเจ้าจับอึ่งแหม
อยู่ในศาลา
เอา
นอนเมบเอเลียดอยู่แต่บ่รู้ว่าอึ่งคือจักฉิงคัก
ร้านแตกอะขึ้นเดียวอ่ะ
เออ
ไปคลิปไปอ่ะ
เอออีหลีเพราะว่ามุดตูแช่แช่แช่น้ำเด้
ล้านหกเราตอนนั้นล้านเจ็ดล้านแปดหรอก
เออนั่นล่ะเลิศ
อยู่ในศาลา
เราเลยดอกบ่ได้เงิน
คือสิบ่ได้เงิน
บ่ได้เงินตัวไปท่านได้เป็นที่เตยอยู่ไหม
เอามันคือบ่สร้างขี้เอามันก็มีโฆษณาเขาอยู่ไอ้เบิ่ง
ไม่ได้บอก
มีตัว
นี่คือบ่ได้เงินมา
กูไม่ให้เงินมึงยังสิบ่
ให้ในทำไมหรอแต่คนผมบึ้มบึ้ม
อ้าวกูตาตาบ่ละบัดนี้ แต่งหน้าแล้ว พอดี นั่งมา ก็เลย เอาคลิปซะเกินเพราะว่ามื้อคืนก็ได้คลิปก่อนหน้านี้ก็ซ้ำนี่ละ ก็แต่แม่นบ่ได้คลิปว่า ก่อนฝนตกแม่ โอ้ยมื้อนี้ประเทศร้อยเอ็ดหมอลำไหล ก็ห่างจากกันบ้านซ่านเหล่ามาบ่ไกลเด้ล่ะบ้านอ่อนอยู่นี่ หันไปก่อน เดี๋ยวอีหยังดีๆ
ยังไงล่ะวะ
ก็สิเฮ็ดจังไดก็นั่งจังซั่นล่ะบัดนี้ก็หัวซักอีเทียมลงพุ่นล่ะ
สอบสีแน่วะ
โอ้ <laughs> สอบสินนะมันเสียอีกแล้ว
ว่าเห็นนี่ละเดียว
เออ
เราขึ้นนี่ล่ะ
เออ
เออเขาเอาคืนให้
เขาเอาคืนให้อยู่เด้อล่ะหนู
แม่เสียอีกแล้วเสียแต่ใบเดียว
เออ เสียแต่ใบเดียวๆนี่ล่ะตายเห็นบ่น้อ
เสียแต่ใบอันเป็นประเด็นนี่ละ
กูเทียมันก็สิว่างอยู่น้ำลังน้ำกันได้ล่ะนะ อุ้ยสอบก็เป็นตะลักให้ดอก
ไปถามน้ำพ่อใหญ่หลอด
<laughs> บ่ ประเด็นเขาก็อยากแกล้งมันเขาก็อยากเอาไปเสี่ยงให้มันหาเออนั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยสอบสีแน่เกีย
<laughs> เออ
กูว่าอยู่ร้อยหน้าของลองลองขึ้นน้ำอึง
เออใครตัวเขาว่ากันเป็นกระสอบอึ้ง
ได้เวลาเปลี่ยนได้แล้วแหละดูท่าแล้ว
เปลี่ยนยังไงผู้ใดสิเขียนให้
ผู้ใดที่ห้อยเสีย
เออผู้ใดสิห้อยเสียกให้ ไปลักตะถุงน้ำแข็งเขาก็บ่ไหวดิ
แจกก็
ฮะ อุ้ยมันบ่ได้สวยอหย่างเลยตัวนี้ มันบ่หวี
ไปปักหมุดมาแล้วได้ยังดี แต่มันบ่มีก่อนสิใช้ต้องเอาที่ซื้อไปน้ำหลาย
เอา มีไฟวะแม่ไอ้ลืมว่าไฟไอ้ขาดปะ นั่นเขาแล้วกูนี่
อีสามอีกแล้ว โอ้แต่มึงก็บ่เก็บอีหยังไว้เอง ได้บ่บัด
ฝนตกก็เห็นแต่ตาจะคน
ไปกี่โมง เยอะ ทั้งคน เอก
เอกอยู่นี่ล่ะค่ะเป็นพี่วิว่าค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอยู่นั่งผมนี่แหละ
เราอยู่นี่
เอกกี้ ไปว่ามันเอก
แต่ว่าเราบ่ทันมาฮอด
ว่ามันเอกกี้แต่งหน้าอุ้งอิง
เราแชทมาบอกอยู่ว่าอั่น โอ
อยู่นี่นั่งอยู่น้ำผมนี่แห้ละ
ย จ้า
เอกกี้ใส่
เอกเฮานี่ล่ะไอเอกแล้วแชทมาบอกอยู่
พวกเขามันมีคนซื้อเอกกี้อยู่สิ
มีอันแองจี้สันดอกอันนั้นแองจี้บ่แม่นเอกจี้
เอกกี้ อ่ะแล้วไปซื้อเอกกี้วะ
ว้า ของไอเอกแม่นบ่ค่ะ แม่น แล้วว่าอันเดียวอันพี่เขามาหาเด้อพะนาอันจะออกมาไปหือกูยัง บอกให้น้องมาอาบอย่างดีแต่ว่าเจ้าของว่าแล้วนี่ออกไม่หมดใจอยู่
ว่าแต่ว่าเราตื่นสวยจังสี่ละ
แล้วสิออกจังบ่เราตั้งเบิ่งสถานการณ์
แม่น เมื่อคืนก็มาว่าหอดเด้ซ่อมบังสถานการณ์อยู่ปั๊มน้ำมันพะนะไอ้ข่อยหัวดีหลาย
ปาดฝาลัง
น้ำท่วมดังลูกน้องเบิดแล้วลูกพี่ว่าเขามา
น้ำท่วมดังลูกน้องโปดโปดอยู่ <laughs> พากันนอนจับอันนี้ไว้ หลายหลาย
แม่กับฝาลัง
ขอบคุณค่ะ
แม่
มากับผู้ใดจ้ะ
คันเฮาบ่จับ
แม่โดม อันย่างเข้าไปในซอยนี้เด้อจ้ะอันที่ว่าเราเฮ็ดเป็นอันแนวมุงหลังคานั่นไหมค่ะอันนั้นไหมมีอันเดียวนั่นล่ะอยู่หม่องนี้จ้ะ
คันเฮาบ่จับ
อยู่กับแม่ลุงเอิ้นแม่ลุงก็ได้จ้ะแม่เราก็อยู่ในหันล่ะ
แม่นปีนลงน้ำเลยเด้ เต้นเฮา
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยแล้วก็ว่าเอกกี้เนาะเอกกี้ก็